Morning ค่ะทุกคน คือตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว ปวดหลังมาก ปวดหลังแบบ คุมก็ปวด คือจะไปทำงานยังไงวันพรุ่งนี้ เพื่อนไป อีทข้าวกันหมดแล้ว เพราะว่า เราไม่กิน จะไปกินที่งานอย่างเดียว เพราะว่าเมื่อคืนกินดึกไปแล้ว นั่นแหละจ้า เจอกันจ้า ปั๊บ เอ้ยไม่ไปไม่ไปไม่ไป ปั๊บ ยังไม่ไปไม่ไป ปั๊บ
แล้ววันนี้ว่าจะไปเร็วทำไมมันมืดจังอะมึง
พี่อาร์ตทำถุงเท้าดีๆหน่อยค่ะ
หมุนดิหมุนดิ
ว้าย
อุ้ยโทษโทษ
เออ
โหแล้วใครแบ๊วกว่ากันอะเหมือนอาร์ตใส่ฟิลเตอร์อะมึง
ปากเป็นโอ๊ยทำไมในนี้ปากมันดูแบบ
ใช่เดี๋ยวกัน
อุ้ยชมพู่อยากเล่นอันนี้อ่ะ
อ่ะตั้งกล้องดิลูกน้ำมาตั้งกล้องมา เออ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ตอนนี้เวลากี่โมงคะ น็อกป่ะเมื่อคืนอะป๊อกค่ะ
บอกทุกคนไม่ต้องห่วง
5 โมง ไปต่อวันสุดท้ายค่ะ คือรอดูนะคะเขาไปถึงพญานาแหวนแล้ว สองคนนี้ดูทำอะไร
ชนะเอยจริงไม่พักไม่เอาเลยพี่จะเสียใจไปนะ เอวมาจ้าทีมงานเจ้าภาพ แบบใดฮะแบบใดแบบใดที่ถูกใจหมู่เจ้าหาว่าค่อยเท่าจังสัน
เขาไปกันถึงไหนแล้ว
ค่อยเท่าค่อยเท่ามองใดค่อยเท่าค่อยเท่ามองใดหน้ายังสวยหุ่นก็ยังเซ็กซี่แก
เขาไปกันถึงนู่นแล้ว เป็นอ่อมๆป่ะวันเนี้ย
วันนี้เรามาเป็น T-Pop นะคะ มันจะไม่แบบหมอลำที่เเราเต้นได้
ให้เ
จนแบบทุกคนนั่งกันหมด
รอ4EVE ค่ะตอนนี้ ถ้า4EVE คิดว่าเพื่อนน่าจะเต้นกัน
เขารักเธอเท่าไรฉัน
อะไรนะ
แต่ผมเลี้ยงแมวสองตัว
ควรจะเช็ดน้ำตาและถอยออกมาคือความจริงที่ต้องปล่อยรักไม่ไหวต้องให้เวลา อย่ากังวลเลยเธอไม่ได้ทำผิดแค่ฉันไม่รู้ว่า
เข้าไปลองเธอยังไม่ชัวร์สิ่งที่เขาว่ามันอันตราย Yeah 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 แต่เธอไม่ลองก็ไม่รู้คำพูดคำแค่นี้เชื่อไม่ได้หรอก You know it what you want. Feed my lips, your lips, my lips. Come on, let's have VAT. Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips, feed my lips, your lips, my lips. Come on, let's have VAT.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราถ่ายได้แค่ เราถ่ายแค่นิดเดียวเพราะว่าคนมันเยอะมากมันก็เลยแบบออมๆใช่ ตอนนี้เราจะไปดูเทปกัน ที่เวที เวที Box Stage แล้วก็เพื่อนไปกันหมดไม่เห็นหน้าลูกน้องเลย อะไรทุกคนบ๊ายบาย เดี๋ยวเราดูเจฟนะคะทุกคน หล่อปะ หล่อไหม
ชอบมากตรงที่ว่า ทุกคน
วาสนาตานะ
แต่งมาในธีมคาวบอยมากๆแต่ไม่มีใครมี Be quiet.
ไปจ้าบ๊ายบายจ้าจบแล้ว ลูกน้ำบ๊ายบาย พี่เกดบ๊ายบายค่ะ
อืม bye bye แล้วอ๋อนึกว่าจะนอน
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
bye bye ค่ะ
บ๊ายบายจ้าทุกคนบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าจบแล้ว
เอายังไม่ไปไหม
อาร์ตบ๊ายบาย ผู้เล่นมีนนะอะไรนะสกายบ๊ายบาย
เออเอาจบ vlog หน่อยเอาทุกคนหันมาจบ vlog หน่อย
จบ vlog หน่อยเร็ว
เดี๋ยวไม่งั้นรถเอาไม่ได้ออกนะ ชมพู่ไม่ให้ออกนะ ถ้าไม่จบ vlog เนี่ย
คือเปิดแอร์
จบ
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
ดูพอร์ตไหม
ไม่รู้ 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 ไม่รู้
กินเบียร์ไหม
ไม่รู้ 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 ไม่รู้